รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะได้นำตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติเข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยดรสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการให้การต้อนรับและมอบของที่ระลึกให้กับตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติที่ห้องประชุมราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ จากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้นำตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่นและนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติเข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อบันทึกเทปงานวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยรับฟังข้อเสนอของเด็กๆเกี่ยวกับการศึกษาและการเรียนการสอนพร้อมทั้งนำเด็กและเยาวชนเยี่ยมชมห้องประชุมที่ตึกไทยคู่ฟ้าและสถานที่สำคัญของทำเนียบรัฐบาลค่ะ